สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายน 2567 นะครับ ผมก็จะพามาดู ต้นกระสังนะครับ ที่ผมได้ทำ เสียบยอด ตอนนี้ผมก็ได้ นำกิ่งกระสังที่มันปกคลุม ยอดมะนาว นะครับ ก็ ดูนะครับ ผมก็ได้ทำการ เพื่อที่จะให้ มะนาวที่ผมเอา มาใส่ในต้นกระสังนะครับ คือเสียบยอดนะครับ เสียบยอด ก็มีด้วยกันหลายยอดด้วยกันนะครับ ข้างบนคงต้องใช้บันไดนะครับ ขึ้นไปเพื่อที่จะให้ ยอดมะนาว โผล่ขึ้นไปได้ ส่วนยอดกระสัง ก็คงจะนำออกเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ติดกัน หลายยอดนะครับ ส่วนยอดที่ไม่ติดก็มีเช่นกันนะครับสำหรับ ต้น มะนาวนะครับ ให้ อยู่ในต้นกระสัง ครับ คือเมื่อก่อนนะครับ มีต้นกระสังอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับพ่อใหญ่ได้ทำการนำมะนาวนะครับ ครับมาทำ จากนั้นก็มีการ ยังไงไม่รู้นะครับ ต้นมะนาวต้นนี้มีลูกเยอะเลย ก็ได้ตายนะครับ ก็คงเหลือแต่ ต้นกระสังส่วนมะนาวกิ่งนี้ตาย ผมก็เลยได้มาทำการ เพื่อ ต่อ ยอดมะนาวเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ ส่วนกระสังนั้นก็คงจะตัดแต่งกิ่งให้เขาอยู่ นะครับ ก็ถือว่า มีติดบ้างไม่ติดบ้างก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับต้นกระสังนะครับ ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ส่วนข้างบนก็คงมี ทางน้ำก็คง มีไม่มากเพราะพ่อลงไปไม่ได้นะครับ ให้เขายื่นไปทางน้ำก็คงเอาลำบาก อย่างนั้นก็ฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับสำหรับ ต้นกระสัง เป็นลำต้นให้ ต้นมะนาวลูกใหญ่ๆนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ